สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปงานเกี่ยวกับผ้าไหมลายโฮลนะคะ สวยงามมากๆ เพิ่งตัดจากกี่ใหม่ๆนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอขนาดของงานนั้น1คูณ2เมตร เป็นไหมบ้านทางพุ่ง ราคายังคงเบาๆนะคะ ใครมีเงินรีบจับรีบจองไว้นะคะ อนาคตก็น่าจะแพงแน่นอน เพราะว่าผ้าไหมนั้นแพงมานานแล้วนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นเฉพาะลายโฮลเท่านั้น สวยงามมากค่ะ หลายสีสันนะคะ งานที่มีความมาตรฐานนะคะ สีสันนั้นสวยมาก และราคานั้นก็ยังเบาๆมาก ปกติแล้วก็จะขายประมาณ 2,450 บาท ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าทางร้านส่งมาให้ช่วยโปรโมทให้เป็นงานที่สวยจริงๆนะคะ เพิ่งตัดจากกี่ใหม่ๆ งานได้มาตรฐาน1คูณ2เมตร ราชินีแห่งผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์เป็นไหมบ้านทางพุ่งนะคะ ไม่แพงบอกได้เลยไม่แพง เพราะว่าทรายก็เคยขายหลายเจ้านะคะ เจ้านี้ถือว่าเป็นงานที่น่าเก็บมากๆค่ะ ทักทายมาได้นะคะ สวยมากๆ สวยทุกชิ้นงาน ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม FC ที่น่ารักทุกท่านขอบคุณมากๆค่ะ